เพื่อนๆมันเยอะเนี่ยแล้วเราจะไปที่อื่นได้เหรอเนี่ย ดูดิ นี่จ้ะ เด็ดเอานะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดจากที่ว่าเขาแห้งๆนะ แล้วพอดีฝนลงมานี่ก็มีอ่ะเนี่ย เล็กๆอย่างนั้นเดี๋ยวเราดูเหมือนจะมีแดดเยอะนะคะ วันนี้พยากรณ์อากาศว่าแดดทั้งวันจ้ะ ก็เลยมา ตามความชอบแล้วจ้าชอบ เข้าป่านี่ได้อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้เห็ด ถ้าหน้าบลูเบอรี่ก็จะได้บลูเบอรี่จ้ะ เราก็เอากระป๋องมาจ้ะอันนี้ ดูดินี่รอยเขาเก็บกันเมื่อวาน <laughs> แถวนี้มันจะ ไม่แทบไม่ได้เห็ดแล้วจ้ะถ้าอยู่ติดโล่งๆอย่างเงี้ยไม่มีเห็ดให้เราเก็บหรอกจ้ะ เราจะเข้าไปด้านในๆนะ ไปเร็วๆแล้วก็วิ่งออกมาเร็วๆจ้าไปลุ้นด้วยกันจ้ะแต่ว่าที่เห็นเนี่ยเก็บไปก่อน เราจะไปตรงลึกๆก่อนแล้วเดี๋ยวรีบวิ่งออกมาจ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนๆมันเยอะเนี่ยแล้วเราจะไปที่อื่นได้เหรอเนี่ย ดูดิ นั่นนี่ นั่นอีกจ้ะนี่ นี่ หลบอยู่ตามซอกตามมุมมาจ้ะ วันนี้เราใส่เสื้อสะท้อนแสงนะ กลัวเขาคิดว่าเราเป็นกวาง นี่จ้ะโอ้เยอะเลยจ้ะทุกคนทำไงดี เดี๋ยวเราเก็บเท่าที่เห็นก่อนไหมโอ้ยมันเยอะมากเลยอะเราจะไปได้นี่เราต้องเก็บก่อนละเพื่อนๆ นี่จ้ะ เด็ดเอานะ เราขอเด็ดจ้ะมันนิ่มมากเลยจ้ะ มือหนึ่งจับกล้องนะคะจับขากล้องจ้ะ เพราะว่าเป็นกล้องห้อยคอจ้ะทุกคน นี่จ้ะ มาดูนะเราจะให้ดูข้างในนี้โหเพื่อนๆดูดิ ดูดิ โอ้ย ไม่อยากลื้อไปมากจ้ะ เพราะมันเป็นโพรงต้นไม้ กลัว แต่เก็บเท่าที่เห็นนี่ก่อนเนาะเพื่อนดูดินี่ นี่ เราเอากรรไกรตัด จ้า นี่เรารีบๆเราจะไม่ได้หยิบกรรไกรจ้ะ มันเป็นเรื่องจริงนะ เพื่อนๆมาเราไม่อยากเหยียบต้นเล็กๆนะ โอ้โหนี่เพื่อนๆหลายดอกอยู่นะจ๊ะ เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย กำลังขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยว เอาเฉพาะดอกที่มันใหญ่หน่อยเนาะ เพื่อนดูตรงนี้ดิ เก็บเห็ดเราก็ไม่ได้ยกกล้องถ่ายรูปเลยจ้ะ <laughs> ลืม นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดจากที่ว่าเขาแห้งๆนะ แล้วพอดีฝนลงมา นี่จ้ะ เวลาเข้าป่าทีเราก็จะ ไม่ได้ปล่อยทีเดียวทุกอันเลยจ้ะเพราะมันยาวมากจ้ะ เราก็อยากให้เพื่อนได้รับชม การเก็บเห็ดในต่างแดนนะคะ ก็ท่านใดที่ชอบก็ขอบคุณมากๆเลยจ้าท่านใดที่ไม่ชอบก็มาชมจ้าให้กำลังใจอันนี้นี่มันแรงจ้ะ เพื่อนๆอันนี้นี่พอได้นะเอาไปด้วยเสียดายนะเราเป็นโรคเสียดาย นี่จ้ะ เล็กๆเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ก็มีใหญ่ๆหลายดอกอยู่เดี๋ยว เรากลับมาเราเก็บเฉพาะตรงที่เรามองเห็นก่อนนะจ๊ะ เยอะอยู่จ้ะอยู่ตามซอกตามหลืบอะไรเงี้ยเล็กมากเราก็จะยังไม่เอา นะเพื่อนนะ นี่จ้ะ เราอยากให้เพื่อนๆเห็นนะ ว่ามันสวยขนาดไหนอันนี้กอนี้สวย กอนี้ก็สวยจ้ะ ถ่ายอันไหนจะสวยดีนี่จ้ะ เราก็เอื้อมไปเก็บข้างๆมา <laughs> ขามันยาวอันนี้ใช้กรรไกรตัดนะลองดูเนาะ เราจะมองไม่เห็นนะจ๊ะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ เรามองในกล้องไม่ค่อยได้จ้ะ อันนี้เดี๋ยวนี่เรากองไว้ก่อนเห็นปะ เพื่อนนี่ขายาวมากเลยอะ แต่เขายังไม่ใหญ่มากแล้วว่าเราจะทิ้งไว้ก่อนนะ เอาเฉพาะที่ ใหญ่ๆก่อนเนาะ แบบนี้ก็จะ ใช้กรรไกรตัดใช่ไหมคะเดี๋ยวไปเอานี่ไงกองได้เยอะเลยจ้ะ เพื่อนเลยดอกใหญ่มากเลย นี่จ้ะ นี่ดอก มองเกือบไม่รู้เลย สะออนจ้ะทุกคนเราเลย ดอกวันนี้เราจะผ่าเนี่ยเวลาอบจ้ะ ผ่าแล้วมันจะมีเศษกิ่งไม้เนี่ยเข้าไปอยู่จ้ะ มันอันนี้ไม่เป็นพุ่มเป็นกอเลยดอกเดียว นี่เพื่อนๆอันนี้สองดอก ว่าจะเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ตัดก็ไม่ค่อยถนัด <laughs> เพื่อนดูดิ นี่ เยอะอยู่นะนี่ ตรงนี้เนี่ย เยอะเลยแหละจ้ะ เก็บเลย เขตที่เราอยู่เห็ดไม่ได้เยอะเหมือนเมืองอื่นนะคะ ก็จะได้อย่างที่ท่านผู้ชมมาชมนี้แหละจ้ะ เราก็อันไหนไม่เจอเห็ดเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูจ้ะ ก็จะถ่ายเฉพาะที่เจอเห็ด นะ นี่ กรรไกรตัดดิ เธอ ซัว เดี๋ยวตรงที่นั่งนี่ดอกเดี๋ยวไม่ต้องดูนะ เดี๋ยวจะดึงมาให้ดูเลย เพราะว่ามันกล้องมันไปไม่ได้นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ คนคงนึกไม่ถึงว่าตรงนี้มีเห็ดแน่เลยจ้ะ เพื่อนนี่อีก2ดอก ดูเหมือนจะเล็กนะ แต่ดูขาดิ ขาเขาไม่ธรรมดาเลยนี่ นะ งามเลยจ้ะ เสียงนกดิ อันนี้ที่มันแห้งอ่ะจ้ะเพื่อนๆ เราก็จะเด็ดๆไปเลยเนาะ เนี่ยแห้งเลยเห็นไหม เพราะว่าที่นี่ก็แล้งนะคะ เขตที่เราอยู่เลยแหละ มาดูที่เดียวอ่ะจะได้2โลแล้วอ่ะ ไม่ได้โม้นะเรื่องจริงเพื่อน ที่เดียวเลยจ้ะ โลเดียวนั่นแหละนี่ ที่เดียวที่เดียวตรงนี้ เพื่อนดู นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เด็ดเอามั่งนะ มันเปาะเปาะจ้ะ เรามาเก็บเห็ดที่เรากองไว้ นี่จ้ะ เก็บเห็ดที่เรากองไว้ นะเธอ นี่ไง ได้เยอะเลย ตรงนี้ก็มีอ่ะเนี่ย เล็กๆอย่างนั้นเดี๋ยวเรายังไม่เอาแล้วกัน เราแค่นี้จ้ะ เพื่อน โยนได้นะคะ ไม่หักเพราะมันไม่ได้หนัก โยนไม่ได้โยนแบบไกลมาก แต่กล้องนี้เป็นกล้องถ่ายมุมไกลเพื่อน มุมไกลหรือมุมใกล้ดีพูดไม่ถูก นี่จ้ะเราก็จะเด็ดเนี่ย มันง่ายดีอะถ้าไม่งั้นเราเพราะวงเราถือไม้เคาะทางด้วยจ้ะ แห้งเกือบไปแล้วจ้ะ นี่ นี่จ้ะ โอ้ย หยิบไม่ถูกเลย เด็ดเอามากอเบลอเลยที่ดิน นี่จ้ะทุกคน นี่ จ้ะ มีอีกดอก มีตรงไหนอีก จ้ะ ดอกใหญ่เลย ใหญ่มากเลยจ้า รูอะไรนะ เราละกลัวรูเนี่ย เพราะมันมี สัตว์บางชนิดอยู่ในรูไง เพื่อนดูที่เนี่ยกำลังออกเลยอะ เล็กๆอยู่เลย โอ้ เพื่อนๆกอนี้ เยอะมากเลยจ้ะ เก็บอันนี้ก่อน นี่เล็กๆก็กำลังออก อันนี้เหมือนจะ เล็กไหมอะ ไม่เล็กนะเดี๋ยวเราเด็ดเอา กรรไกรตัดดีกว่า เพื่อนทำไมมัน เพื่อนดูนะ ได้เยอะอยู่นะ เอากรรไกรตัดด้วย นี่ตัดต้นเล็กตายด้วยนี่ เดี๋ยวเอาเฉพาะกอนี้ พอ กอนี้กอเดียวอันนี้เอาไว้ก่อน นี่เหมือนเห็ดผึ้งทรายเลย ใช่จริงๆด้วย เอาไปด้วย เพื่อนดูดิ โอ้ย เยอะอะเพื่อนๆ ขอถอน นะจ๊ะ ถอนก่อน นี่ นี่จ้ะ มันมาเห็ดผึ้งทราย นี่ สองดอกเลย ผึ้งทราย ใช้ได้อยู่นอกนั้นดูแก่ๆนี่ใช้ได้จ้ะ เห็ดผึ้งทราย เอาไปด้วย